โอ้ มื้อนี้โชคดีแท้พี่น้อง มาเฮ็ดงานพ้อดอกแคป่าเต็ม เลย ขาวจุนพูน เอ้ยมาได้โชคดีแท้ได้ของแจวแท้ นี่คือดอกแคป่า อืม เอาไปลวกกินกับแจ่ว เอ้ยลวกกินกับแจ่ว แซ่บๆ มีอยู่ต้นเดียว มีอยู่ต้นเดียวดอก ขาวพุเลย อืม อืม งาม ดอกงามๆ นี่แหละวิถีชีวิตคนอีสาน นี่อันใดกินได้กิน อืม แล้วแล้ว เดี๋ยวมาถุงหนึ่ง ไปไปแกะบัดนี้ ว่าเห็นบ่ แกะเกสรมันออก แกะแล้วก็ไปล้าง ล้างแล้วก็ไปตากให้มันแข็ง ยามต้มมันจังจังสิบ่เปื่อย จังสิเก็บไว้ได้โดนมันบ่เปื่อย เอากรรไกรหนูมาเหรอลูกนู่นกรรไกรอ่ะเห็นไหมน่ะเออเอากรรไกรมา เดี๋ยวมาช่วยพ่อตัดมา เออ อืม อืมโอ้ยจะได้กินดีป่ะล่ะ ฮะ แม่นแนวป่ะบัดนี้ ตัดออกเลยบ่ลูก อืม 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 ลวกกินกับน้ำพริก ลวกกินกับแจ่ว ลวกกินกับแจ่วบ่ลูก ฮะ กินน้ำอยู่บ่ อืม อืม บ่นี่นี่นี่ตัดอะสิ นี่นี่ เดี๋ยว น่ะ ตัดเหรียญเบิด อืม ออกแล้ว ออกแล้ว นี่แกะแบบนี้ แกะนี้ออกนี่แกะอย่างนี้นี่ นี่แกะอย่างนี้นี่ นี่นี่ นี่ นี่เอาแบบนี้ออกเกสรออก เอาเกสรออกบ้าง นี่ บอกเกสรออกมันขม บอกเกสรออกมันขม เกสรออกเร็ว นี่แกะแบบนี้ เออ อืมเอานี่ อืม เออ เออ ปอกออก ปอกออก เออ อืม ที่แล้วอยู่บ่ อืม อืมกวน โดโดกวนโดโดตัวกวนเออถือถุงขยายพอ เออนะถืออย่างสั้นละ อืมบ่เอามาใส่ ไม่เอามานะ อืม ไม่ตัดสิครับไม่ตัดไม่ตัดตัดตรงนี้มาอ่าตัดตรงนี้ นี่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 อ่ะ ตัดตัวนี้ อันนี้จะใช้พอปล่อย อืม นี่นี่นี่ตัดนี่ อันเนี้ย เอา อืม ระวังมือเด้อ ระวังมือนำเด้อ เอ้ย ของกินของคนอีสานแนวกินของคนอีสาน ดอกแคป่าหรือดอกแคนาผู้ละคนก็เอิ้น
จับ
เออ
ปะ
เออ
จับปะ
อืม บ่ซอยแห่งกวน บ่ซอยแห่งกวน นี่แกะยังนี่ นี่ นี่ แกะแกะแกะเร็วพูดด้วยแกะแกะแกะ เร็วพูดด้วยแกะแกะแกะ แกะแกะแกะ เร็ว แกะแกะแกะ
เย่
แกะ แกะแกะแกะ แกะ พูดเร็วแกะ แกะแกะแกะ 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 แกะ แกะ
เบะ
แกะแกะแกะ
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 มาม่า
แกะแกะแกะ แกะแกะแกะ อืม เสร็จแล้วปอกเสร็จแล้วที่เหลือลงหม้อ เอาไปลงหม้อ ต้มน้ำเสร็จแล้ว อึบอืม เดี๋ยวก็ยุบลงเบิด อืม กด สปีกดลงโอ้เดี๋ยวเต็มหม้อ เดี๋ยวเต็มหม้อด้วยนี่ ไปกินหลายมื้อ เราไปใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ตู้เย็นไว้แบ่งใส่ถุงใส่ถุงไว้ย่ำอยากกินก็เอาออกมา กินได้หลายมื้อ ต้มแค่มันสุก ถ้าต้มโดนหลายเปื่อยกินบ่แซ่บ อ่ะ อ่า ได้แล้ว สีได้แล้วกำลังสวย อืม ไป รอกิน มากินกันเลย ผักลวก ข้าวสวย น้ำพริกปลาร้าอาจารย์เบียร์ ปลาย่าง เบิ่งว่ารสใดมันสิแซ่บ อันนี้ปลาร้า น้ำพริกปลาร้า อันนี้ปลาย่าง น้ำพริกปลาย่างอาจารย์เบียร์ อืมสองรส ข้าวสวยห่อนๆ กับดอกแคนาหรือดอกแคป่าแล้วแต่คนเดียว นะกับปลาแดกอืม อืม ดอกอันนี้รสชาติมันจะออกขมขม ขมอำลำ กับปลาย่าง น้ำพริกปลาย่าง อืม อืม แซ่บกันคนละแบบ ปลาย่างจะมีรสชาติหวานจังหน่อย อร่อย เข้ากันอย่างลงตัว กินกับข้าวสวยร้อนๆ นี่กำลังกระปุก แมงดา <coughs> แมงดาว่าท่านได้เปิด กันเปิดไลฟ์ยังกินบ่เบิดยังกินบ่ท่าน เปิดสองกระปุกยังกินบ่ท่าน เข้ากัน หัวปนกันบัดเนี่ย กินกับข้าวสวยร้อนๆลงตัว อืม บอกเลยว่าน้ำพริกปลาร้า เผ็ด เผ็ดจี๊ดจ๊าดมาก โอ้ อืม อร่อยมาก แซ่บเวอร์ อืม ผักอันนี้สำหรับคนมักขม ดอกแคนาหรือดอกแคป่า สำหรับคนมักขม ขมเหมือนผักสะเดา เก็บแต่ยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้าล้นเต็ม อืม คนตื่นธรรมกับน้ำพริกตื่นธรรม อืม อร่อยจนข้าวหมดจานเลย แซ่บหลาย ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ